ใหญ่โตมโหฬารนะครับทุกคน นี้คือสนามบินที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Reader's Choice Award สองพันยี่สิบห้า ครับ โอ้โห นี่ครับ สมศักดิ์ศรีเนาะนี่ครับ คนก็มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับนี่ครับ ตรงหน้าของทุกคนนี่ก็เต็มเต็มครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น พระพุทธ มหาวชิระ บารมีศรีสุวรรณภูมิครับ ปางเปิดโลกนะครับ สวยสวยครับ ตรงนี้ก็น่ามากราบไหว้ขอพรนะครับ ทุกคนครับ ลงรักปิดทองอย่างงดงามเนาะ พระพุทธมหาวชิระบารมีศรีสุวรรณภูมินะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับด้านหลังนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห กว้างขวางใหญ่โตแต่ตอนนี้ก็ดูคับแคบไปเลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตแต่ก็ดูคับแคบไปแล้วเรียบร้อยครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เบานัด จะพาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับ สนามบินที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็เพิ่งคว้ารางวัลเนาะเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนาะรางวัล Reader's Choice Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว นำเงินมาให้เมืองไทยแล้วก็กลับบ้านนะครับ แตกต่างจากเตโชเนาะโอ้ยเนาะ ไม่อยากกล่าวถึงเตโชเลย <laughs> นี่ครับ เพราะว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับดินนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับทุกคนครับ ตั้งแต่โล A ครับฮอดโล Z นะครับ
มาแล้ว มาไปไปดู
ด้านข้างก็จะมียักษ์ครับด้านข้างก็จะมียักษ์ นี่ครับด้านพูนครับ เป็นยักษ์ ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ จะมีอย่างเช่น ทศกัณฐ์นะครับ ไปเราเดินเที่ยวชมตรงนี้ก่อน แล้วค่อยพาไป ดูยักษ์เนาะ อะไรอะไรก็ไทยเนาะถ้า ท็อปสิบของโลกนี้ต้องมีไทยแลนด์อยู่ด้วยนะครับตอนนี้กรุงเทพมหานครก็คว้าที่หนึ่งครับ เมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครับ Best in Travel สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่คือเรื่องจริงเด้อบอกนัด ไม่ได้มั่วข้อมูลนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ขอให้เข้าไปดูใน Google นะครับ Best in Travel นะครับ Best in Travel สองพันยี่สิบห้า ครับ กรุงเทพก็คว้าที่หนึ่งในเอเชีย มาแล้วด้านนี้ก็จะเป็น แบงก์ กสิกรไทยครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นแลกเปลี่ยนเงินอ๋ออันนี้เป็น เอ่อที่ แลกเปลี่ยนเงินตรา Exchange แล้วก็จะเป็นกาแฟสตาร์บัคครับนี่ครับ สตาร์บัคอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ อันนี้เป็นชั้นสี่ครับอันนี้ เป็นขาออก เป็นขาออกนะครับ นี่ครับเรามาแค่นี้เนาะนี่ครับ เป็นโล A โล B ครับถึงโล Z ครับ ไป เราเดินเที่ยวชมต่อนะครับ บอทัศก็กลับมาจากนครพนมกลับมาจากงานไหลเรือไฟมาจากสกลนครครับ งานแห่ปราสาทผึ้งครับคนก็หลายครับคนก็แห่ไปเป็นแสนครับทั้งสองมองครับทั้ง สกลและ นครพนมนะครับ ริมโขงนี้แทบไม่มีที่ยืนครับ คนก็มาแบบมืดฟ้ามัวดินโรงแรมเต็มที่พักเต็ม คนถ่ายคลิปก็ไปนอนปั๊มน้ำมัน <laughs> ไปเที่ยวทุกปีก็ ต้องนอนปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าไม่มีที่พักครับ โรงแรมเต็มหมดครับ ถ้าใครไม่เคยชมคลิปเนาะหรือว่าถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปเนาะก็ขอเชิญเด้อถ้าดูคลิปนี้จบก็ขอเชิญให้เข้าไปชมคลิปได้ครับ เที่ยวงานแห่ปราสาทผึ้งแล้วก็ไหลเรือไฟครับ ลงคลิปไป เศร้าคลิปครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะไปใหม่ครับปีหน้า อีกใจก็อยากไปที่ ปักใต้เนาะไปเที่ยวงานชักพระอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีแต่ก็จัดตรงกันเนาะ จัดตรงกันกับไหลเรือไฟนะครับ คนถ่ายคลิปก็ยังไม่เคยไปปักใต้ ภูเก็ตก็อยากไป <laughs> อยากไป อาบน้ำทะเลเนาะ จะลองชิมดูว่าจะเค็มจริงไหมนะครับน้ำทะเล <laughs> ถ้าไปแล้วก็จะขอโดดตุ้มๆเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เต็มเต็มครับเต็มคาราเบลนะครับนี่ครับเยอะจริงๆครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเช็คอินครับเช็คอินขึ้นเครื่องแล้วก็กลับบ้านครับ แบบนี้ช่วงเขาดาวต้องกลับมาใหม่อย่างแน่นอน เขาดาวปีนี้เมืองไทยแตกอย่างแน่นอน แล้วจะมีที่ยืนไหมเนาะเมืองไทยครับ ตั้งแต่เหนือจดใต้ ออกตกอีสาน และในกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับมาแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ครับนี่ครับ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินของแท้ของแท้ สนามบินดีที่สุดนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เทียบเท่าซางฮีสิงคโปร์ เทียบเท่าอิสตันบูลของตุรกี เทียบเท่า ฮ่องกงของจีนนะครับ นี่ครับ แต่ไม่มีเตโช <laughs> ตอนนี้ครับข้าง ไม่มีเตโชเด้อ <laughs> ไม่มีเตโช โอ้โห เดี๋ยวเราไปดู ยักษ์สักตนเนาะแล้วค่อยกล่าวลาทุกคนนะครับนี่ครับ แล้วค่อยลงไปที่ชั้นสาม เป็นชั้นร้านอาหารครับ นี่ครับพี่น้องเงินทั้งนั้นเนาะ รายได้จากการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาทครับ ยอดสะสมที่คนมาเที่ยวก็ เศร้าสี่จุดห้าล้านคนนะครับ ยอดณวันที่ห้าตุลาคมครับแต่ถ้าวันถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ สิบห้าล้านกว่าคนเศษครับ เดี๋ยววันอังคารหน้าเนาะทางการไทยก็จะเปิดเผยยอดนะครับในช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับ แต่ถ้าให้ทายก็น่าจะประมาณ สห้าล้านหนึ่งแสนถึงสองแสนคนครับเพราะว่า สัปดาห์ก่อนก็มาเที่ยวเมืองไทยตกสัปดาห์ละ อ๋อตกวันละ แปดหมื่นหกพัน คน แปด เจ็ด ห้าสิบหก บวก สอง บวกสี่ล้านห้าแสนเนาะก็น่าจะเป็นประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนถึงสองแสนถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ ร้านพุ่นเป็นโลยูโลแซดครับ แล้วก็ แวต refund ครับ แวต refund นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ชมเครื่องบินนะครับเราก็สามารถขึ้นไปชมได้แล้วก็สามารถขึ้นไปถ่ายคลิปได้นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะ เข้าไปดูยักษ์กันแล้วค่อยลงไปที่ ชั้นสาม แวต refund แวต refund นี้ใช่สินค้าปลอดภาษีไหมครับ หรือว่าเป็นที่คืนภาษีป่ะครับ แวต refund อันนี้ ไม่มั่นใจเนาะ <laughs> เพราะว่าคนถ่ายคลิปก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินครับ <laughs> คนถ่ายคลิปก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินนะครับ ไป ไปไหนก็นั่งแต่นครชัยแอร์ <laughs> นี่ครับ แวต refund ต้องเป็นที่ เออ แวต refund น่าจะเป็นที่คืนภาษีเนาะ ใช่ไหมเนาะ แวต refund for tourist เอ แวต refund ปะ เราไปดูยักษ์กันดีกว่า เราไปดูยักษ์กันดีกว่านะครับทุกคน ยักษ์ก็มีอยู่ สิบสองตนนะครับ สิบสองตน นี่ครับโอ้โห สนามบินดีที่สุดนะครับประจำปีสองพันสิบห้า สดสดร้อนๆนะครับ คว้ารางวัล เมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ Reader's Choice Award สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นยักษ์ครับ กายสีแดงๆครับกายสีแดงนี่ครับ เป็นกายสีแดงแต่ก็ไม่ขอเข้าไปใกล้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ มี เสาแอร์ครับตอนนี้นี่ครับ นี่อันนี้ก็ นี่ทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์ครับนี่ครับ เป็นกายสีเขียวนี่เป็นกายสีเขียว ด้านนี้ก็เป็นจุดชมเครื่องบินเราก็ขึ้นไปชมได้นะครับนี่ครับ ไม่ห่วงห้ามครับด้านนี้ เราขึ้นไปชมภาพมุมสูงกันก่อนแล้วค่อยกลับลงมาเนาะ นี่ เหล็กข้างนั้นครับเป็นโครงเหล็กครับ โอ้โหนี่ครับ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมากนะครับแต่ก็ ดูคับแคบไปเลยนี่ครับ แบบนี้ต้องสร้างใหม่เนาะแบบนี้คงจะรองรับไม่ไหวครับ รองรับ นักท่องเที่ยวไม่ไหวอย่างแน่นอนครับ ขึ้นมาแล้วก็เป็น มองศพเครื่องบินครับ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬารเหล็กทั้งนั้นนะครับนี่ครับ ก่อนจะขึ้นเครื่องเราก็สามารถมานั่งชมได้นะครับมาชมเครื่องบินนะครับ นี่ นี่ครับ Observation Deck นี่ครับ มองสมเครื่องบินนะครับ ปาด ด้านเตอร์โอ้โห ด้านล่างคนเยอะจริงๆนี่พี่น้อง คนเยอะจริงๆนี่ครับ ไปเรา ไปชมเครื่องบินกันหน่อยแล้วค่อยลงไปที่ชั้นสาม นี่ทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ครับ แบบนี้ ต้องรีบสร้างใหม่อย่างด่วนนะครับเมืองไทยต้องสร้างใหม่อย่างด่วนนะครับ แบบนี้คงจะรองรับไม่ไหวอย่างแน่นอนครับนี่ครับ ขาเข้าชั้นสองคนก็หลาย ขาออกคนก็หลายครับโอ้โห ป๊าดเมืองไทย นี่ครับ คนแห่มาเที่ยวอย่างมากมายครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเล็กครับมากใหญ่ไป เรามาชมกันก่อน นี่ เป็นบริเวณดูเครื่องบินนะครับ บริเวณดูเครื่องบิน Observation Deck ดีใจกับพี่น้องคนไทยนะครับที่ คว้ารางวัลเนาะ Reader's Choice Award สองพันยี่สิบห้า ครับนี่ นี่นี่นี่ ด้านตรงหน้าก็จะเป็นของการบินไทยครับนี่ ตรงหน้าเป็นของการบินไทยครับนี่ทุกคนครับ นี่ของการบินไทยครับ โอ้โหนะครับวันนี้ก็มีอยู่ ห้าหกลำครับนี่ครับด้านนี้ก็ ของอะไรเอ่ยด้านนี้ นี่ทุกคนนี่ครับ สีม่วงก็การบินไทยแต่ถ้าสีม่วงบางลำก็เป็นของข้างบ้านนะครับ เพราะว่า ข้างบ้านก็ลอกแบบไทยทุกอย่างครับทั้งชุดแอร์ ทั้งลายเครื่องบินครับ ก๊อปปี้ทุกอย่างเคลมทุกอย่างครับ คิดไม่เป็นเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็ให้ขึ้นมานั่งพักผ่อนนั่งมา ชมฟรีนะครับ ป่ะเราลงไปกันดีกว่า แต่ตรงนี้ ร้อนนิดหน่อยครับเพราะว่าอยู่ใกล้หลังคาอยู่ใต้หลังคาร้อนนิดหน่อย นี่ โอ้โห สุดยอดจริงๆประเทศไทยไทยแลนด์สุดยอดจริงๆ เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ เมืองไทยนี่เนาะ ทุกอย่างก็เมืองไทยเนาะ คนเจนแซดก็ยกเธอกรุงเทพมหานครดีที่สุด คนวัยเกษียณที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ยกให้เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ในบั้นปลายชีวิตในวัยเกษียณนะครับ โอ้ยเนาะอะไรอะไรก็ไทยจริงๆนะครับ เพราะว่าคนไทยคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เพราะว่าคนไทยคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็เลยดึงดูดเนาะคือคน อยากมาอยู่เมืองไทยนะครับ น้ำใจไมตรีของคนไทยคือ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ไม่มีชาติไหนจะลอกเลียนแบบได้นะครับ นิสัยแบบคนไทยนะครับเอื้อเฟื้อเอื้ออารียิ้มแย้มแจ่มใส เห็นหน้าก็ ยิ้มไว้ก่อนเนาะทั้งที่ไม่รู้จักกันนะครับ เห็นหน้าก็ยิ้มปั๊บครับ ถ้าไปแถวอีสานก็จะ เรียกกินข้าวนะครับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันนะครับถ้าแถวภาคอีสานครับ นี่ครับ Observation Deck อ่านถูกเนาะ Observation Deck มองดูเครื่องบิน ไป ต่อไปจะขอพาทุกคนลงไปที่ ชั้นสามเนาะแล้วค่อยเกาลาครับ ถ้าใครจะดูยักษ์ก็ขอเชิญครับก็มีอยู่ สิบสองตนครับตอนนี้ก็เป็นเซเว่นครับ ซึ่งคลิปก่อนก็ได้พามาดูแล้วนะครับยักษ์แต่คลิปนี้ก็ ดูสักสองตนพอ เดี๋ยวคลิปยาวครับนี่ครับ อันนี้ก็มีชื่อว่า วิรุณหกนี่ เป็นยักษ์กายสีขาวหรือว่าสีน้ำเงินแก่นะครับ นี่ครับพี่น้อง สูงใหญ่ครับ ตรงหน้าก็เป็นกายสีขาวครับ ไปแต่เราออกไปกันดีกว่านะครับออกไปกันดีกว่า ก็ต้องขอแสดงความ ยินดีกับพี่น้องคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ อะไรอะไรก็ไทย ท็อปสิบของโลกต้องมีเมืองไทยในนั้นนะครับ ตอนนี้ก็คว้ารางวัลเนาะ Best in Travel สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ Reader's Choice Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไปเรา ออกไปกันดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บารัสด้วยนะครับ ข้อมูลการบรรยายก็ ไม่มีอะไรมากมาย <laughs> ไม่รู้ว่าจะชวนคุยเรื่องอะไรเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆวันนี้ นี่ครับสาวหมวยสาว สาวจีนครับมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็กลับบ้านนะครับเป็นสาวหมวยสาวจีน ถ้าใครมาก็อย่าลืมนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ มากราบไหว้ขอพรจากพระพุทธมหาวชิระบารมีศรีสุวรรณภูมินะครับอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ ไปเราลงไปกันดีกว่าเนาะ ลงไปแล้วชั้นสามก็จะเป็นร้านอาหารครับทุกคนนี่ครับ ทั้งอาหารไทยอาหารจีนญี่ปุ่นนะครับเกาหลีครับ นี่ชั้นสองก็เป็นขาเข้าเมืองไทยครับป๊าดนี่พี่น้อง หลั่งไหลออกมาลุยๆครับมาที่ประตูห้าครับบางคนก็ไปที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับบางคนก็มาหมายเลขสี่นะครับ ลงมาแล้วก็จะเป็นเบนโตะซูชิครับด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นเบนโตะซูชินี่ แต่ไม่ขอเดินทั่วนะครับ ไม่ขอเดินทั่ว ชั้นหนึ่งก็จะมี food court ชั้นหนึ่ง ราคาก็ไม่แพงราคาก็ย่อมเยาแต่ส่วนมากโต๊ะจะเต็ม อันนี้ก็เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์คิงนี่ครับเบอร์เกอร์คิง แล้วก็จะมีไชน่าทาวน์นะครับ ตอนนี้เป็นไชน่าทาวน์ด้านนี้แล้วก็ เค เอฟ ซี ครับด้านนี้เป็น เค เอฟ ซี นะครับด้านนี้ ไปเราลงไปกันเนาะ เราลงไปด้านล่างกันดีกว่านะครับทุกคน จะขอปิดคลิปอยู่ที่ ชั้นสองประตูสามนะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านชาตามือครับ ขายดีดีครับชาตามือนะครับ อันนี้เป็นชั้นสองประตูสอง ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้ ก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้บอนัสด้วยเด้อ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ Welcome to Thailand โอ้โหตรงหน้าของทุกคนนี้เต็มเต็มครับ โอเค บ๊ายบาย